สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เออเป็นอีก กระชังหนึ่งนะครับที่จะหลอกปลาเข้ามา ตอนนี้ยังไม่ให้อาหารนะครับเห็นไหมครับเขา เขามารอแล้วเขามารอแล้ว นะ แต่ก็ต้องเป็นบทเรียนว่าก่อนจะ หลอกปลาเข้าจะต้องทำขอบกระชังให้สูงๆนะไม่งั้นออกหมดเลย เอาแล้วครับทีนี้จะ ให้อาหารปลาแหละ นะ โทรศัพท์จะตกน้ำไหมเนี่ยมือซ้ายนะครับตั้งวิดีโอรอเลย ผมจะสาดไปให้ไกลสุดเลย ปึ๊บ เอา ให้สุด ให้สุดเลย ให้สุดกระชังเลยนะครับ เออเอาละเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม พรรคพวกเรามากันเต็มเลยเอาให้เป็นพิเศษเลยวันนี้ โอ้โหน้ำกระเพื่อม โอ้โหมีแต่ตัวบักเอฟเลย เออวันไหนดีเนาะจะได้ลง เนี่ยก็จะดึงด้านนี้ขึ้นนะครับเนี่ยเปิดช่องนี้ไว้ ให้เขาไปหลงละเลงกับเหยื่อทางด้านโน้นก่อน เนี่ย เชื่อเหอะว่าจะเป็นลักษณะนี้พอปิดปุ๊บเขาจะโดดแบบสบายเลย ข้างนอกก็เยอะนะครับข้างนอกก็เยอะ มากินกันอุตลุดเลย โอเคครับผม เอ้า โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เอาหมดเลยครับหมดเลยครับ โอ้โหกินเร็วมาก อ้าวให้เขาอยู่ไปก่อน เอาให้อีกสักจาบดีไหมเดี๋ยวจับกล้องใหม่ โทรศัพท์ตกน้ำไม่คุ้มนะครับ สักฉาดหนึ่งนะครับอึ๊บอ่า ให้อิ่มในโลกให้อิ่มเลย วันต่อไปจะได้อยู่ในกระชังนะครับ ให้อิ่มเลยครับอิ่มเลยครับวันนี้ดีใจดีเป็นพิเศษวันหยุดด้วยวันเสาร์อ้าวด้านนี้บ้าง อ่าอยู่นอกกระชังนะครับ อ่านอกกระชัง อ่านอกกระชังนอกกระชังเอามุมนี้บ้างอันนี้นอกกระชังบ้าง อ้าวมีเข่งนึกว่าอยู่ในน้ำ เดี๋ยวต้องดึงขึ้นมา โปรแกรมที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับร่อนมูลไส้เดือน จากนี้ก็จะเป็นตอนสะเดานะ ตอนฝรั่งตอนอะไรว่าไปแต่จะเน้นที่สะเดาก่อน แล้วก็หิมาลายันแดง เอาคลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะครับ คลิปนี้สั้นๆสวัสดีครับผมบุญรักของมิงครับ